พบกับ ห้า megaprojects ที่จะเปลี่ยนประเทศกัมพูชาให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูง ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจมาเป็นเวลายาวนานนะครับ แต่ในช่วงหลังๆเขาก็มีการพัฒนาประเทศขึ้นเป็นอย่างมาก แล้วแน่นอนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศก็ใกล้เคียงกับประเทศไทยครับ มีเป้าหมายที่จะยกระดับให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูง หรือว่า High Income Country ครับ โดยที่ประเทศกัมพูชาตั้งไว้ว่าในปีคศสองพันห้าสิบ เขาจะเป็นประเทศที่มีรายได้สูง แต่ว่าการที่จะมีรายได้สูงแน่นอนทำแบบเดิมก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้หรอกครับ ไม่สามารถยกระดับรายได้อะไรขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ และการพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่จำเป็นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ หรือว่า megaprojects ที่รัฐบาลเป็นผู้ลงทุนก่อสร้าง หรือจะไปร่วมทุนกับภายในประเทศหรือว่าประเทศอื่นๆก็ตามที แต่องค์ประกอบเหล่านี้ megaprojects พวกนี้จะกลายเป็นสิ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้นในการพัฒนาประเทศของเขา และเขาก็มี ห้า megaprojects ที่สำนักข่าว Khmer Times ซึ่งเป็นสื่อภาษาอังกฤษของประเทศกัมพูชาครับ เขาได้เผยแพร่ออกมาว่า ห้า megaprojects นี้จะเป็นองค์ประกอบหลักที่จะขับเคลื่อนประเทศของเขาไปสู่เศรษฐกิจรูปแบบใหม่ และทำให้ประเทศของเขากลายเป็นประเทศที่มีรายได้สูงได้ในปี สองพันห้าสิบ ครับ แต่ว่า สองใน ห้า ของ megaprojects นี้ผมเคยทำคลิปละเอียดไว้แล้วนะครับ นั่นก็คืออันแรกก็คือสนามบินนานาชาติเตโชหรือว่าเตโชท่าขมเมา International Airport นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ของคลิปละเอียดของโครงการนี้ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถไปดูได้ อีกอันนึงครับที่เคยทำคลิปละเอียดไว้แล้วก็คือคลองฟูนันเตโชนะครับ ซึ่งผมก็จะทำลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เช่นกันนะครับ มาพบกับ ห้า โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์แรกก็คือเรื่องของการยกระดับท่าเรือสีหนุวิลให้เป็นท่าเรืออัตโนมัติ หรือว่าสีหนุวิล Autonomous Port นะครับ ท่าเรือสีหนุวิลเป็นส่วนหนึ่งของเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สำคัญที่สุดของประเทศกัมพูชาครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษของเขาชื่อว่าสีหนุวิล Special Economic Zone หรือว่า เอส เอส อี แซด นะครับ เขามีตัวบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางเรือนะครับ มากกว่า สองร้อย บริษัทตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้ และนี่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดนะครับ ของรัฐบาลกัมพูชาที่เล็งว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูงในปี สองพันห้าสิบ ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดของ เอส เอส อี แซด เนี่ยนะครับ ก็คือท่าเรือน้ำลึกสีหนุวิลครับ เพราะว่าเป็นท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของประเทศกัมพูชา เอ่อ เขามีความสามารถในการที่จะรองรับการขนส่งนะครับ ได้ถึง สาม ล้าน ที อี ยู ในปี สอง องพันสามสิบสอง นะครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์ทางน้ำในภูมิภาคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ แล้วในอนาคตครับ เขาจะรองรับเรือขนส่งสินค้าที่กินน้ำลึกได้ถึง สิบเจ็ดจุดห้า เมตร ซึ่งเป็นเรือขนส่งขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ จะสามารถที่จะรองรับเรือที่แล่นโดยตรงขนส่งสินค้ามาจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนถ่ายที่อื่นเลยครับ เพราะฉะนั้นจะสามารถเชื่อมกัมพูชาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกับศูนย์กลางการขนส่งสินค้าใหญ่ของโลกอย่างยุโรปและอเมริกาได้อย่างสะดวกที่ท่าเรือสีหนุวิลล์ แล้วก็เป้าหมายของเขาครับ จะใช้คนให้น้อยลงเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงด้วยระบบอัตโนมัตินี่เอง megaprojects โครงการที่สองนะครับ คือการขนส่งทางอากาศครับ เขาจะมีสนามบินใหม่ชื่อเตโชท่าขะเมา International Airport นะครับ เขาวางแผนไว้ว่าจะเปิดในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถเปิดได้ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ไหม สนามบินแห่งนี้ใช้เวลาสร้างมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วนะครับ หก ปี แล้วเขาก็จะเปิดเฟสแรกนะครับ ที่จะรองรับผู้โดยสารได้ สิบห้า ล้านคนในปี สองพันยี่สิบห้า และในเฟสแรกนี้ครับ จะรองรับเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินลำตัวกว้างนะครับ โค้ด สี่ เอฟ ซึ่งเป็นการขนส่งระยะไกลสำหรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวก โดยมีรันเวย์ สี่ กิโลเมตรครับ และในเฟสที่สองนะครับ ปี สองพันสี่สิบ จะขยายเป็น สามสิบ ล้านผู้โดยสารต่อปีนะครับ และในเฟสที่สาม เฟสสมบูรณ์ในปี สองพันห้าสิบ นะครับ จะรองรับผู้โดยสารได้ถึง สี่สิบห้า ล้านผู้โดยสารต่อปี และเขาตั้งใจจะให้เป็นสนามบินที่เป็นศูนย์กลางในการคมนาคมขนส่งระดับภูมิภาคที่เชื่อมโยงประเทศกัมพูชากับแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เมืองใหญ่ๆที่เป็นตลาดสำคัญของโลกได้อย่างสะดวก megaprojects โครงการที่สามก็คือการขนส่งทางน้ำครับคลองฟูนันเตโช เราอาจจะคิดว่าประเทศกัมพูชาอยู่ติดทะเลนะครับอยู่ติดอ่าวไทยน่าจะมีการขนส่งทางน้ำที่มีประสิทธิภาพมีการขนส่งภายในประเทศทางน้ำนะครับแม่น้ำลำคลองต่างๆและสามารถออกสู่ทะเลจากประเทศตัวเองได้โดยตรงเพราะเขามีโตนเลสาบมีแม่น้ำลำคลองอยู่มากมายแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับแม่น้ำสายหลักของเขาเนี่ยไม่ได้ออกสู่ปากอ่าวหรือออกสู่ทะเลภายในประเทศของเขาครับประเทศกัมพูชาต้องใช้การขนส่งทางน้ำแล้วออกผ่านประเทศเวียดนามออกไปสู่ทะเลเวียดนามครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้การขนส่งทางน้ำของเขาต้องพึ่งพาประเทศเวียดนามเป็นอย่างมากแล้วก็เสียค่าขนส่งให้กับประเทศเวียดนามสำหรับการขนส่งทางน้ำเป็นอย่างมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะมีลำน้ำที่จะขนส่งภายในประเทศแล้วออกสู่ทะเลได้โดยตรงโดยไม่ต้องพึ่งพาประเทศเวียดนามอีกต่อไปครับจึงนำมาซึ่ง megaprojects คือคลองฟูนันเตโชนี้นะครับเป้าหมายของเขาก็คือเป็นคลองขุดนะครับยาวมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรมาจากแม่น้ำบาสักนะครับใน พนมเปญนะครับแล้วก็ออกสู่ปากอ่าวใกล้ๆกับสีหนุวิลได้โดยตรง แล้วก็จะสามารถรองรับเรือที่มีขนาดถึง สามพัน เดดเวทตันได้อย่างสะดวกนะครับก็จะทำให้มีการเชื่อมโยงกับการขนส่งทางน้ำภายในประเทศกับการออกสู่ทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ไม่ใช่มีแค่โครงการนี้เท่านั้นครับเขายังไปเชื่อมโยงกับ megaproject ที่เป็น megaproject ทางถนนและทางรางอีกนะครับเพื่อจะทำให้ระบบโลจิสติกของเขาเพื่อจะเชื่อมโยงกับการขนส่งทางน้ำมีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเอง megaproject อันที่สี่นะครับก็คือการพัฒนาระบบขนส่งทางรางคือรถไฟของเขานะครับเป้าหมายของเขาก็คือการพัฒนาการขนส่งทางรางให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับโดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ระบบภายในประเทศของเขาพัฒนาขึ้นและสามารถเชื่อมโยงกับโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงภายในภูมิภาคแล้วก็ One Belt One Road ได้อย่างสะดวกครับเป้าหมายใหญ่ของเขาก็คือมีโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงจากประเทศกัมพูชาเชื่อมโยงไปอย่างประเทศจีนครับแต่จะผ่านประเทศไทยหรือผ่านเวียดนามเนี่ยยังเลือกอยู่นะครับว่าอันไหนเชื่อมโยงไปถึงจีนได้อย่างสะดวกที่สุดครับโดยมีต้นทุนในการก่อสร้างประมาณ สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับโดยที่เขาแบ่งออกเป็นสองช่วงระยะเวลาครับเขามีแผนในระยะกลางกับแผนในระยะยาวครับแผนระยะกลางมีช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเขามีโครงการย่อยอยู่ สาม โครงการครับโครงการย่อยที่หนึ่งก็คือการยกระดับเส้นทางรถไฟที่มีอยู่ สอง สายหลักของเขานะครับให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและก็รองรับรถไฟความเร็วสูงได้นั่นคือสายพนมเปญไปยังสีหนุวิลก็คือเมืองหลวงกับเขตเศรษฐกิจพิเศษสำคัญที่สุดของเขานะครับกับเส้นทางที่สองก็คือพนมเปญถึงปอยเปตนะครับเพื่อจะมาเชื่อมโยงกับประเทศไทยได้อย่างสะดวกนะครับ โครงการย่อยอันที่สองก็คือการเชื่อมโยงระหว่างเมืองหลวงนะครับก็คือพนมเปญกับสนามบินเตโช International Airport นะครับเป็นการเชื่อมโยงเมืองหลวงกับสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ของเขาแล้วก็โครงการย่อยที่สามครับคือการเชื่อมโยงเสียมเรียบ International Airport กับเมืองเสียมเรียบครับเป็นการที่จะเชื่อมโยงเมืองหลักกับสนามบินที่อยู่นอกเมืองเข้าด้วยกันนะครับส่วนโครงการระยะยาวครับก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบแปด ถึงปี สองพันสามสิบสาม ครับเขาตั้งใจจะให้มีโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงครับเชื่อมโยงไปยังจีนแต่ว่าส่วนแรกครับเขาจะต้องเชื่อมโยงกับเมืองหลวงของประเทศเพื่อนบ้านก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยของเวียดนามหรือว่ากรุงเทพของประเทศไทยก็ตามทีโดยที่สื่อคแมร์ไทม์ครับเขาได้กล่าวถึงโครงการที่เขาอยากจะเป็นต้นแบบก็คือโครงการที่ประเทศมาเลเซียกับประเทศไทยเนี่ยร่วมกันที่จะพัฒนาโครงข่ายรถไฟที่จะเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างกรุงเทพกับกัวลาลัมเปอร์นั่นเองเขาอยากทำแบบเราครับ megaproject อันที่ ห้า ก็คือการพัฒนาระบบโครงข่ายการขนส่งทางถนนครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของทางด่วนครับ เขาจะมีทางด่วนหลายสายที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ อย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือทางด่วนที่เชื่อมโยงระหว่างพนมเปญกับสีหนุวิลครับ และที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็คือทางด่วนระหว่างพนมเปญกับบาเวตนะครับ ซึ่งมีเป้าหมายจะเปิดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นทางด่วนที่ยาว หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรครับ และเมื่อกลางปีที่ผ่านมาครับ รัฐบาลของประเทศกัมพูชาได้อนุมัติการศึกษาเบื้องต้นของโครงการทางด่วนระหว่างพนมเปญเสียมเรียบ แล้วก็ปอยเปตนะครับ ที่จะเชื่อมโยงมายังประเทศไทยได้อย่างสะดวกมากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดได้รับการอนุมัติให้ได้รับการก่อสร้าง ก็จะเป็นทางด่วนที่ยาว สี่ร้อย กิโลเมตร แล้วก็ใช้เงินงบประมาณในการก่อสร้างถึง สี่พันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐทีเดียว เราก็เห็นแล้วนะครับว่า megaprojects ของประเทศกัมพูชาเขามีหลากหลายโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของคมนาคมขนส่งครับ เพราะต้องการเชื่อมโยงฐานเศรษฐกิจต่างๆ รวมถึงทรัพยากรต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับท่าเรือสีหนุวิล ซึ่งเป็นท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของประเทศเขาให้เป็นท่าเรืออัตโนมัติ การพัฒนาสนามบินแห่งใหม่นะครับ เตโช อินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ต การพัฒนาเรื่องของการขนส่งทางน้ำคลองฟูนันเตโช การปรับปรุงระบบรางของเขาให้เป็นรถไฟความเร็วสูง แล้วก็เชื่อมโยงกับเมืองหลวงของประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงประเทศไทย แล้วก็เชื่อมโยงกับ One Belt One Road ไปถึงประเทศจีน และสุดท้ายครับ ก็คือการพัฒนาทางด่วนเพื่อการขนส่งอย่างสะดวกไปยังเมืองสำคัญ และฐานเศรษฐกิจสำคัญของเขา ก็คงต้องติดตามดูครับว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนสำหรับ ห้า megaprojects ของประเทศกัมพูชา วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีครับ